พืชหลายชนิดที่มีอยู่ตามธรรมชาติรอบตัวเรา เชื่อไหมว่าสามารถนำมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ หรือเครื่องแต่งกายได้ด้วย บางชนิดมีประโยชน์ทางยารักษาโรค แต่บางชนิดก็สามารถเลี้ยงปากท้องคนทั้งหมู่บ้านได้ ดังเช่นป่านศรนารายณ์ พืชสารพัดประโยชน์ที่สามารถนำมาแปรรูปต่อยอดได้หลากหลายอย่าง ที่สำคัญก็คือสร้างรายได้ให้กับชุมชนหุบกระพงอย่างมหาศาล ป่านศรนารายณ์เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ใบมีเส้นใยลักษณะต้นเป็นกอ มีใบแตกออกไปโดยรอบเวียนเป็นวง เหมาะสำหรับใช้ในการอุตสาหกรรม การทำเชือก โดยเฉพาะเชือกที่ใช้ในการเดินทะเล พืชชนิดนี้มีต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศเม็กซิโก และถูกนำมาปลูกในประเทศไทย เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ที่สถานีทดลองพืชไร่โนนสูง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ต่อมาได้มีการขยายผลปลูกเพิ่มเติมในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เยี่ยมเยียนราษฎรในหมู่บ้านหุบกระพง ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งพระองค์ได้พระราชทานที่ดินทำกินให้แก่ราษฎรดังกล่าว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด สมเด็จพระพันปีหลวงต้องการให้ชาวบ้านมีอาชีพเสริมเพื่อเลี้ยงครอบครัวได้ จึงพระราชทานคำแนะนำให้มีการนำป่านศรนารายณ์มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ในด้านการจักสานเพื่อเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือน โดยใช้เวลาว่างหลังจากเลิกงานด้านการเกษตร แล้วมาเรียนรู้วิธีการจักสานป่านศรนารายณ์เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวอีกทางหนึ่ง โดยมีสมาคมสตรีธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย ร่วมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ให้ความรู้และฝึกทักษะให้แก่แม่บ้านสหกรณ์ ด้วยวิธีการใช้เส้นใยป่านศรนารายณ์มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆ อาทิ หมวก กระเป๋า รองเท้า เข็มขัด และเมื่อทำเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็รวบรวมส่งให้กับสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัด เป็นผู้จำหน่าย พร้อมนำมาวางจำหน่ายที่ศูนย์รวบรวมผลิตภัณฑ์ป่านศรนารายณ์ในหมู่บ้านหุบกระพง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สมเด็จพระพันปีหลวงก็ทรงรับงานศิลปาชีพพิเศษป่านศรนารายณ์ของกลุ่มสตรีสหกรณ์หุบกระพงไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์และได้เพิ่มจำนวนพื้นที่เพาะปลูกมากขึ้น ตลอดจนพัฒนาผลิตภัณฑ์ป่านศรนารายณ์จนเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป และเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งภายในและต่างประเทศ งานหัตถกรรมป่านศรนารายณ์จึงเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้แก่ราษฎรในหมู่บ้านหุบกระพง และเป็นอาชีพที่มั่นคงมาจนถึงปัจจุบัน นางสาวเพ็ญทิพย์แย้มศรีผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัด เปิดเผยว่าการจำหน่ายผลิตภัณฑ์งานศิลปาชีพจักสานป่านศรนารายณ์ถือเป็นธุรกิจหนึ่งของสหกรณ์การเกษตรหุบกระพง เนื่องจากสมเด็จพระพันปีหลวงได้เข้ามาส่งเสริมอาชีพให้ชาวบ้านจักสานป่านศรนารายณ์เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อจำหน่ายตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเป็นสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัด และเติบโตคู่กันมา ซึ่งชาวบ้านหุบกระพงยึดคำขวัญที่ว่า ในหลวงให้ที่พระราชินีให้อาชีพ โดยมีผู้ผลิตงานหัตถกรรมป่านศรนารายณ์เป็นชาวบ้านในพื้นที่รวมตัวกันจัดตั้งเป็นกลุ่มสตรีศิลปาชีพพิเศษป่านศรนารายณ์ ส่วนสหกรณ์ก็จะเป็นผู้รับซื้อผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจากกลุ่มสตรี เพื่อนำมาจำหน่ายที่ร้านในหมู่บ้านหุบกระพง และในโครงการช่างหัวมัน และที่มูลนิธิสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรค่ายพระรามหก และได้ร่วมวางแผนการตลาดให้ด้วย ผลิตภัณฑ์จากป่านศรนารายณ์มีหลายชนิด เช่น หมวก กระเป๋า เข็มขัด ที่คาดผม กิ๊บติดผม พวงกุญแจ รองเท้า สินค้ากิฟต์ช็อป และสินค้าเบ็ดเตล็ดอีกมากมาย ซึ่งขณะนี้กำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นแผ่นรองจาน แผ่นรองแก้ว ให้มีรูปแบบเป็นสากลยิ่งขึ้น โดยจะพัฒนาสีสันเพิ่มขึ้น ส่วนสินค้าที่ขายดีก็จะเป็นหมวก และกระเป๋า เพราะมีหลากหลายรูปแบบ ราคาเริ่มต้นก็เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ บาทจนถึง แปดร้อย บาท สร้างยอดขายให้กับสหกรณ์ประมาณ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาทต่อเดือน สมาชิกมีรายได้เดือนละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อราย ตอนนี้ก็เตรียมขยายตลาดขายสินค้าทางออนไลน์ ซึ่งจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเพิ่มยอดขาย และกระจายสินค้าได้อย่างทั่วถึงและสะดวกยิ่งขึ้น ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของสมเด็จพระพันปีหลวง จากพืชเล็กๆในชุมชน ได้ก่อให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่า สร้างรายได้หมุนเวียนในชุมชน และนำไปแปรรูปได้หลากหลาย จนกลายเป็นของดีเมืองเพชรบุรีอีกอย่างหนึ่ง ชาวบ้านหุบกระพงต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวง ที่ได้มีพระเมตตาให้อาชีพแก่ราษฎร หากไม่มีพระองค์ท่าน งานหัตถกรรมหรือผลิตภัณฑ์จากป่านศรนารายณ์ก็คงไม่เกิดขึ้นเป็นแน่